สวัสดีครับพบกับนัก19ศรีปกรณ์รถมือ2ที่คุณวางใจกับช่วงรถเด่นเย็นนี้กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะวันนี้เป็นคิวของสุดยอดรถครอบครัวอเนกประสงค์ในสไตล์ SUV ครับวันนี้เป็นเจ้าตลาดอย่างแบรนด์ ฮอนด้า เลยนะฮะปีใหม่ไม่น้อยอีกแล้วนะฮะได้สีขาวเท่ๆด้วยขอต้อนรับทุกท่านพบกับ 2019 Honda CRV 2.4S ขับ 2 ไม่ 70,000 Honda CRV นะฮะวันนี้เป็นเจนที่ 5 เลยก็เรียกว่าเป็นโฉมรองจากโฉมปัจจุบันนะโดยในท้องตลาดนี่ราคาวันนี้ลงมาเยอะมากๆค่อนข้างน่าสนใจแล้ววันนี้เป็นปี 2019 เป็นรุ่นที่ปรับอุปกรณ์แล้วด้วยนะครับคันนี้เลย 2019 Honda CRV เจนที่ 5 2.4S ขับ 2 ล้อใหม่ 70,000 ตัวนี้เป็นตัวเริ่มต้นนะฮะ 1,359,000 บาทแม้ว่าจะเป็นตัวเริ่มต้นก็จริงครับแต่ได้รถบ้านมือแรกมือเดียวเช่นเคยได้สีขาวน่ารักน่ารักแบบนี้ด้วยนะฮะก่อนอื่นรับประกันโครงสร้างเหมือนเดิมฮะไม่มีชนหนักไม่มีตัดต่อไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมเลขไมล์แท้ๆ 70,000 กิโลเมตรรับประกันซื้อคืนเต็มราคาครับเรื่องชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อน้ำท่วมไม่มีแน่นอนนะฮะแต่ต้องบอกว่าคันนี้อาจจะมีแตะด้านหน้ามาเบาๆเพราะฉะนั้นจะมีถอดพ่นเคาะฝากระโปรงแล้วก็แก้มขวานะครับส่วนที่เหลือโครงสร้างหลัก ยังเดิมยังสวยเล่นได้นะฮะไมล์แค่ 70,000 โลเท่านั้นเองเพิ่งเข้ามาเมื่อวานนี้เลยเพิ่งล้างเสร็จใหม่ๆเดี๋ยวมาดูกันเลยครับว่าสภาพสีสันผิวพรรณที่ท่านเจ้าของเดิมให้มาสวยขนาดไหนมากระจังหน้าแบบโครเมียมด้านบนใหญ่ๆด้านล่างเป็นงานพลาสติกดำเงา2ชั้นนะครับก็ยังสวยดูดีนะครับโลโก้เด่นๆสวยๆเต็มฝ่ามือเลยไฟหน้านะครับ ได้ Full LED เลยมาพร้อมกับไฟ Daytime LED โคมไฟสวยใสปิ๊งเลยนะครับสองฝั่งนะโคมไฟสวยใสใช้ได้เลยมีไฟตัดหมอกให้ในตัวตามสเปคคิ้วโครเมียมก็ยังสวยดูดีใช้ได้นะครับ ล้างขึ้นมาแล้วนะครับฝากระโปรงเจ้าของเดิมก็เรียนให้เราทราบว่าเขาก็เคยถอดเก็บสีมานะครับรู้สึกตอนนั้นเขาบอกมีบุบ พอสมควรก็มีเคาะมีพ่นนะฮะเดี๋ยวเราค่อยไปดูในรายละเอียดเชิงลึกแล้วกันแต่ตอนนี้ล้างขึ้นมาแล้วก็ใช้ได้นะครับ มีสะเก็ดหินบ้างนิดหน่อยดูแล้วไม่น่าเกลียดนะแค่แผลเดียวที่เหลือปล่อยผ่านตามธรรมชาติได้เลยฮะไม่ต้องไปยุ่งอะไร เคาะไปก็โอเคยังอยู่ในเกณฑ์ใช้ได้ด้านหน้าก็ ดูแล้วขัดได้นะครับดูแล้วไม่น่าจะต้องทำอะไรสีสันเขาเก็บมาให้เรารอบคันแล้วนะฮะเพราะเขามีเคลมประกันภัยมาเขาก็เก็บมาให้เราก่อนจะมาขายโอเคสำหรับท่อนหัวขออนุญาตขัดละกันนะฮะเพราะสีเขาให้มาค่อนข้างเรียบร้อยอยู่แล้วนะครับเจ้าของเดิมแจ้งว่าชิ้นนี้ก็มีเคาะนะครับมีถอดเคาะพ่นส่วนที่เหลือก็เดิมๆนะฮะ สีสันโอเคเลยทั้งแถบใช้ได้นะฮะเคาะไปก็ยังอยู่ในเกณฑ์มาตรฐาน มีบันไดเพิ่มมาให้เราด้วยนะครับอันนี้เจ้าของเดิมซื้อเพิ่มมาให้ขอบคุณมากเท่เลยมือจับรุ่นนี้จะเป็นสีเดียวกับตัวรถมี Smart Entry ที่คนขับให้แล้วก็เจ้าของเดิมแถมฟิล์มแถมกันสาดมาให้เรียบร้อยกระจกข้างมีไฟเลี้ยวให้เท่ๆหลังคานี่ไม่ได้ยุ่งอะไรนะครับเดิมๆโรงงานเคาะไปยังบางยังใสเสาอากาศแบบครีบฉลามนะฮะ มาต่อกันที่ล้อเลยนะครับรุ่นนี้จะได้ดิสเบรกหน้าหลังเลยแล้วเนื้อแม็กก็ถือว่าสวยสมบูรณ์ใช้ได้เป็นแม็กหน้าเงาร่องดำนะครับตัว 2.4S ได้แม็กขอบ 17 เลย นะครับยาง Goodyear เบอร์ 23565 R17 นะครับ Goodyear ปีอะไรดูก่อน ปีไหนวะเนี่ย22นะครับเจ้าของเดิมเปลี่ยนมาเมื่อปลายปีที่แล้วนี่เอง เพราะฉะนั้นดอกยังเหลือเยอะนะครับดอกสวยดอกเต็มดอกลึก ได้อีก4ปีสบายๆซุ้มล้อสวยงามไม่มีชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อน้ำท่วมอะไรล้อหลังก็ดิสเบรกนะครับเนื้อแม็กด้านหลังก็สวยใช้ได้เลยไม่มีถลอกอะไรรุนแรงยางกู๊ดเยียร์ปี 2022 ทั้ง4เส้นดอกเหลือๆเลยครับดอกยังเยอะยังลึกยังเต็มยังสวยยังคมนะซุ้มล้อสวยงามไม่มีชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อน้ำท่วมอะไร โครงสร้างกันต่อเลยมา สะโพกหลังขวาเปิดมาแล้วครับสติกเกอร์เรียบเนียนสวยงามไม่มีงัดแงะแกะเก่า เม็ดอาร์คสวยงาม อยู่ครบ ซอกประตูด้านในสวยเดิมใสจากโรงงานนะฮะตัวอักษรคมๆน็อตเดิมๆเลยนะฮะเสากลางขวาเม็ดอาร์คอยู่ครบ ซอกประตูด้านในนะฮะหัวน็อตด้านในเดิมหมดไม่มีงัดแงะแกะเกาสติกเกอร์อยู่ครบเรียบเนียนทุกแผ่นทุกจุดเลยนะฮะ เสาหน้าขวาฮะเม็ดอาร์ค สวยงามตลอดทั้งแนวนะเม็ดอาร์คสวยงาม ซอกประตูด้านในก็เดิมๆนะแต่แก้มขวามีถอดมองตรงนี้ไม่เห็นเดี๋ยวค่อยไปดูห้องเครื่องละกันนะครับด้านหลังก็เป็นสไตล์ฮัชแบ็กก็จะมีสปอยเลอร์ให้ในตัว แบบนี้นะครับมีไฟเบรกให้เรียบร้อยนะครับไฟท้ายตัว L สวยๆเลยนะครับ gen ที่ 5 ผมว่าไฟท้ายเท่มากกระจกเดิมของ Honda นะฮะพร้อมฟิล์มพร้อมไล่ฝ้านะครับไฟท้าย2ฝั่งโอเคสวยใสใช้ได้ฝากระโปรงก็ดูแล้วเรียบร้อยนะครับไม่น่าจะมีอะไรต้องทำดูแล้วก็ล้างๆขึ้นมาก็โอเคนะครับกันชนล่ะเป็นไง กันชนก็ใช้ได้นะครับ อย่างที่เรียนเจ้าของเดิมเขาก็เก็บมาให้เรารอบคันแล้วล่ะนะฮะเพราะฉะนั้นค่อนข้างเรียบร้อยอยู่แล้ว ด้านหลังกันชนจะเป็นพลาสติกสีดำด้านผสมกับสีเทา มีเซ็นเซอร์หลังให้ 2 จุด ไฟทับทิมอะไรก็สวยใช้ได้ รุ่นนี้จะมีฝาท้ายไฟฟ้าให้แล้วนะครับ ก็สะดวกสบายนะ เปิดมาแล้วมา ด้านหลังเป็นอย่างไร รุ่นนี้ไฟท้ายบังมิดเลยนะครับ งานพลาสติกเพราะฉะนั้นอาจจะต้องอาศัยดูตะเข็บเอาละกันว่าอันนี้แห้งๆเดิมๆนะครับ แล้วก็มาดูพวกน็อต ฝาท้ายโอเคน็อตเดิมนะฮะ เม็ดอาร์คสวยงาม ตะเข็บสวยงามน็อตเดิมไม่มีขยับอะไรนะครับ แนวซิลิโคนด้านหลังก็ใช้ได้นะครับ เดิมๆโรงงานเดินตรงแนวสวยงาม เจ้าของเดิมแถมถาดกันกระแทกมาให้ด้วยขอบคุณมากผมพื้นยังสวยนะครับ ด้านล่างมีล้ออะไหล่ให้เป็นล้อแม็ก อุปกรณ์แม่แรงมีให้ แต่รุ่นนี้ต้องบอกว่าพื้นล่างเขาจะบุตัว ไอเนี้ยมา เพราะฉะนั้นมันรื้อไม่ได้แต่ว่าเราดูฝาท้ายไปแล้วว่าก็น็อตเดิมๆนะภาพรวมแบบซ้ายนะครับ สีสันเจ้าของเดิมให้เรามาเนี่ยจัดว่าค่อนข้างเรียบร้อยอยู่แล้วดูแล้วคันนี้ไม่น่าจะต้องทำอะไรนะครับ ไปตามนี้ได้เลยมีบันไดเพิ่มมาให้เราด้วยขอบคุณมากนะเคาะไปก็ยังอยู่ในเกณฑ์ใช้ได้นะครับ สวยเนียนตลอดทั้งแถบนะครับ มือจับได้ Smart Entry 2 ฝั่ง แถมฟิล์มแถมกันสาดมาให้ขอบคุณมาก กระจกข้างมีไฟเลี้ยวโอเคนะครับล้อดิสเบรกทั้ง 4 ล้อหน้าหลังเลย เหนือแม็กก็สวยนะครับ ก็เรียกว่า 4 วงน่าจะสวยหมดนะครับ ไม่มีถลอกอะไรรุนแรง ยางกู๊ดเยียปี 2022 ดอกลึกดอกเต็มดอกสวยเลยนะครับ ใช้กันยาวๆ ซุ้มล้อสวยงาม ไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมอะไร ล้อสุดท้ายนะครับ คันนี้ก็ถือว่าขับใช้ได้นะฮะ มีนิดเดียวเองตรงนี้นะฮะ ปล่อยได้เลยอีก 90% ยังสวยนะครับ ยางกู๊ดเยียปี 2022 ทั้ง 4 เส้นเลยนะฮะ ดอกลึกดอกเต็มดอกสวย ซุ้มล้อสวยงามนะครับ ไม่มีชนหนักน้ำท่วมอะไร โครงสร้างหลักกันต่อครับสะโพกหลังซ้ายเปิดมาแล้วสติกเกอร์อยู่ครบนะฮะ เม็ดอาร์คอยู่ครบ นะครับ สวยงาม เสากลางซ้ายฮะ เม็ดอาร์คสวยงาม ซอกด้านในนะฮะ หัวน็อตด้านในเดิมๆไม่มีขยับสติกเกอร์เรียบเนียนทุกแผ่นทุกจุดเลยน็อตเดิมไม่มีถอดไม่มีขยับสติกเกอร์อยู่ครบแผ่นเพจรุ่นนี้อยู่ซ้าย เครื่องยนต์จะเป็น K24V53307872 ตัวถัง MRHRW581 อะไรเนี่ย ลงท้ายด้วย 102941 ผลิตและประกอบประเทศไทยนะครับ เสาหน้าซ้ายเม็ดอาร์คสวยงาามตลอดทั้งแนวเลยนะครับ ภาษี หมดตุลานะไปตามนี้ก่อนยังเหลืออีกหลายเดือนนะฮะกระจกเดิมของ Honda นะฮะพร้อมฟิล์มรอบคันเดี๋ยวไปดูเครื่องยนต์กันไปมาดูเครื่องยนต์กันเลยนะครับตัวนี้เป็นเครื่องเบนซิน 2,400 ซีซีนะฮะ173 แรงม้าจับคู่กับเกียร์ CVT เติมได้ถึง E85 นะครับอัตราสิ้นเปลืองประมาณ 12.5 โลลิตรนะครับไมล์ 70,000 โลไม่เคยติดแก๊สนะครับโครงสร้างกันต่อเลย รุ่นนี้ซอกในพลาสติกบังเยอะนะอาจจะดูยากนะฮะวิธีการดูเบ้าโช้คเลยนะครับว่า marking หัวน็อตอยู่ครบเม็ดอาร์คสวยงามมีเบรก ABS ให้ด้วยนะฮะแก้มขวาก็งานพลาสติกเขาบังหมดนะอาจจะดูยากหน่อยก็ดูซับในเอาละกันว่าผิวพรรณแห้งๆนะครับตัวอักษร MER คมๆตรงนี้ดูได้เม็ดอาร์คสวยงาม นะครับคันหน้ารุ่นนี้จะเป็นสีดำนะครับเป็นงานเหล็กผสมกับพลาสติกสีดำก็ marking หัวน็อตยังอยู่ดีนะครับ marking แต้มสีจากโรงงานยังอยู่ครบนะฮะ ฝั่งซ้ายก็มันมีพลาสติกบังนะอาจจะดูยากหน่อยนะครับก็ดูเบ้าโช้คไปละกันว่าเม็ดอาร์คสวยงามนะครับแล้วก็แบตเตอรี่นะฮะถ้าเกิน 6 เดือนจะเปลี่ยนลูกใหม่ให้ถ้าไม่เกิน 6 เดือนไปตามนี้แชสซีพอมองได้ครับมุมนี้เม็ดอาร์คสวยงามนะครับ ฝากระโปรงนะครับคันนี้ต้องบอกว่าเคยถอดมาเคาะพ่นเก็บสีนะครับเพราะฉะนั้นน็อตมีรอยถอดแน่นอนแล้วก็ด้านใต้ก็จะพ่นเงานะฮะจะไม่ได้ด้านเหมือนของโรงงานนะแต่ว่าโครงสร้างหลักยังสวยนะครับคานหน้าอะไรนี่เดิมนะเบาโช้คเดิมหมดนะครับซับในซ้ายขวาเดิมหมดกันร้อนยังสวยนะครับ รูกลมคมกริบนะฮะแต่ด้วยความที่เขามีเคาะนะเพราะฉะนั้นคันนี้น่าจะมีจิ้มหน้ามาบ้างนะครับเพราะฉะนั้นพอเคาะพ่นแล้วด้านใต้ก็เลยจะต้องพ่นเงาไปนะครับแต่รูอะไรยังกลมนะฮะแนวซิลิโคนอะไรก็ยังเดินตรงแนวน็อตมีรอยถอดแน่นอนอยู่แล้วล่ะแถมเลขเครื่องให้นิดหน่อยละกันนะครับ K24V5 นะฮะลงท้ายด้วย 3307872 นะครับโดยรวมคันนี้ฝาโปร่งเคยเคาะพ่นทำสีนะแต่ด้านล่างพวกนี้ค่อนข้างยังเดิมเล่นได้นะครับเดี๋ยวเราไปดูภายในห้องโดยสารกันไปภายในก็อุปกรณ์ให้มาค่อนข้างเยอะกว่าตัว ปี 1718 นะครับได้อย่างแรกเลยคือได้เบาะไฟฟ้า8ทิศทางมีดันหลังไฟฟ้าให้ด้วยเนื้อเบาะสวยนะครับเป็นหนังแท้เนื้อเดิมจากโรงงานสีดำล้วนนะฟอกขึ้นมาก็ถือว่ายังสวยใช้ได้มีเหี่ยวมีย่นบ้างเล็กน้อยตามการใช้งานแต่โดยรวมถือว่ายังสวยนะครับ แผงประตูก็สวยนะครับ นี่สวยเลยนะเป็นสีดำผสมกับวัสดุสีเงินไทเทเนียมนะครับมีลำโพง tweeter ตามสเปคให้เลยนะครับแผงประตูสวยฟิล์มเจ้าของเดิมให้มาเป็น Extra Co นะฮะขอบคุณมากก็สวยใช้ได้นะครับประตูหลัง ฟิล์มเอ็กตาโคสวยแผงประตูเนียนใสกริบกริบนะครับ มีแอร์หลังให้ด้วยนะฮะแล้วก็มาพร้อมกับพอร์ต USB สำหรับชาร์จโทรศัพท์ด้านหลังอีก2รูเนื้อเบาะด้านหลังก็ถือว่าสวยดูดีเลยนะครับ หนังแท้สีดำเนียนมากนะฟอกขึ้นมาสวยหัวหมอน3ตำแหน่งรูติดตั้งคาร์ซีท ISOFIX ที่เท้าแขนร่องวางแก้วน้ำสวยๆเลยเบาะพับได้เดี๋ยวไปดูด้านหลังดีกว่าแผงท้ายก่อน แผงท้ายก็สวยนะครับริ้วรอยมีบ้างไม่เยอะนิดเดียวนะฮะดูแล้วก็ไม่ได้ขนของอะไรรุนแรงด้านหลังก็สวยนะครับแผงท้ายมีถลอกบ้างเบาๆแต่ดูโดยรวมถือว่ายังสวยนะครับขวานี่ก็สวยริ้วรอยจากการขนของมีบ้างนิดเดียวไม่น่าเกลียดที่ชอบคือมีไฟส่องสว่างให้เยอะ ซ้ายก็มีขวาก็มีนะอ่ะแล้วก็ที่ชอบอีกอย่างหนึ่งคือมันดึงแล้วพับเบาะได้เอง นี่ <laughs> นวัตกรรมจาก ประเทศญี่ปุ่นนะ เหมาะสำหรับสายช้อปปิ้งนะฮะเราไม่ต้องเดินไปข้างหน้าเพื่อพับนะดึงแล้วก็ดันไปแล้วก็จะประยุกต์เอามาเที่ยวเอามานอนนะใส่เบาะไว้สำหรับไปปิกนิกก็ เข้าท่านะครับเพดานก็สวยใช้ได้นะครับ อ่ะประตูหลังซ้ายนะฮะ สวยเนียนใสไร้ริ้วรอยฟิล์มเอ็กซ์ตร้าโคสวยๆเลยนะเบาะพับค่อนข้างจะราบเลยนะครับเพราะฉะนั้นเหมาะสำหรับ สายเที่ยวด้วยนะครับตัวเบาะยกไม่ได้นะเบาะนั่งพับได้แต่เบาะพักพิงอ่ะเนื้อเบาะถือว่ายังสวยใสนะครับเนียนกริบเลยนะครับของเดิมโรงงานทุกชิ้นนะฮะ ประตูหน้าซ้ายนะครับแผงประตูสวยเนียนกริบนะครับฟิล์มเอ็กซ์ตร้าโคสวยๆลำโพง tweeter เบาะหน้าซ้ายจะเป็นเบาะธรรมดานะครับ ได้หนังแท้เนื้อเดิมจากโรงงานเป๊ะๆเลยนะครับเดี๋ยวไปลองขับกันกุญแจเป็นแบบนี้นะฮะ Immobilizer กุญแจสำรองมีให้ครบ ปุ่ม Start เหมือนเดิมฮะ Start ขึ้นมาแล้วใหม่ 73,000 โลปิดฝาท้ายก่อนได้ฝาท้ายไฟฟ้านะฮะ นี่นะครับ อ่ะมา เปิดแอร์ก่อนนะครับได้แอร์ดิจิตอลนะครับปรับความแรงได้7ระดับนะฮะ เป็นหน้าจอระบบสัมผัสด้วยนะฮะเดี๋ยวผมจะทำให้ดูก่อนว่ามันปรับอย่างนี้ก็ได้นะฮะก็คือดูมาตรวัดตรงนี้แล้วก็อุณหภูมิแยกซ้ายขวา นะครับมีแอร์ auto ด้วยนะครับ ไล่ฝ้าหน้าหลังมีให้ครบแต่ถ้าใครอยากปรับแอร์แบบเต็มระบบกดปุ่ม Climate เลย นะครับกดปุ่ม Climate ปุ๊บก็ปรับบนแป้นใหญ่ได้เลยนะฮะเอาให้เต็มที่ที่ตรงทิศทางเปิดปิดคอนเพรสเซอร์อะไรครบ อ่ะคอนโซลด้านหน้านะฮะก็จะมาด้วยวัสดุนุ่มๆ soft touch หรูหราไฮโซมาก สีดำสีเทาเกือบจะดำนะฮะซึ่งสวยเนียนมากนะครับแอร์แบ็กด้านหน้า 2 ที่เสาอีก 2 เป็น 4 ที่เบาะอีก 2 เป็น 6 ด้านหลังมีไหมอีก 2 เป็น 8 โอ้โห ถุงลมให้ 8 ใบเลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้พอปรับอุปกรณ์และหน้าจอจะไฮโซกว่าเดิมนะ ในตัวปี 1718 จะไม่ใช่หน้าจอแบบนี้นะครับสำหรับตัวเริ่มต้นจะเป็นจอแบบคลาสสิก มีจอเล็กๆนิดเดียว แต่ว่าพอปรับอุปกรณ์ในปี 19 แล้วก็จะให้มาจอแบบหรูหราเลยนะครับ ซึ่งก็เป็นระบบสัมผัสมีภาษาไทยให้เสร็จสรรพด้วยนะฮะ ก็จะเล่นได้หลายอย่างมากขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Bluetooth HDMI นะฮะ ต่อโทรศัพท์เล่นเพลงจากมือถือ อันนี้มันจะเป็น Android นะ เป็นระบบ Android โอเค HDMI iPod อะไร USB กล้องหลัง ก็เป็นแบบ 3 มุมมองพร้อมเส้นกะระยะเช่นเดิมนะครับ มุมมองบน มุมมองเลนส์วายเลนส์ปกติ โอเค ด้านล่างนะฮะ ก็จะได้เบรกมือไฟฟ้าแล้ว มาพร้อมกับ auto brake hold นะครับ แล้วก็เกียร์เป็น CVT นะครับ มีระบบการขับขี่แบบประหยัด นะครับ เกียร์ CVT ก็ยังเหมือนตัว 1718 นะ เหมือนกัน อันนี้ไม่ได้เปลี่ยนอะไรนะครับ ถัดมาด้านล่างก็จะเป็น power outlet 12 โวลต์นะครับ แล้วก็ที่วางของกระจุกกระจิกมากมาย ที่วางแก้วน้ำให้มาเท่ๆ ตรงนี้จะเป็นช่องใส่ของเลื่อนได้ โอ้ ด้านในพอร์ตเยอะเลยครับ HDMI USB อีก 2 power outlet อีก 1 นะครับ ที่เท้าแขนเป็นหนังแท้นุ่มๆ สีดำเลื่อนได้บ้างนิดหน่อย ด้านในก็ เป็นเก๊ะนะ มีตัวเลื่อนไปเลื่อนมาได้อ่ะก็โอเคนะครับพวงมาลัยมี Cruise Control ให้นะครับ Multi Function เพิ่มลดเสียงเปลี่ยนเพลงโลโก้สวย วัสดุต่างๆ เนียนกริบดูดีนะครับ ปรับได้กี่ทิศทางเดี๋ยวมาดูลงขึ้นเดินหน้าถอยหลังครบ 4 ทิศทาง กระจกไฟฟ้านี่ได้ออโต้หมดเลยนะครับ ทั้ง 4 บานเลยเยี่ยม central lock ใช้ได้นะ กระจกมองข้างปรับด้วยไฟฟ้าแล้วก็พับด้วยไฟฟ้านะฮะ ไฟหน้าปรับองศาสูงต่ำได้ด้วยนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับระบบควบคุมการทรงตัวนะฮะ กระจกมองหลังตัดแสงสะท้อนด้วยการโยก ช่องเก็บแว่นมีนะครับ ไฟส่องสว่างด้านหน้าเป็นหลอดขาวนะครับ ตรงกลาง มาอีกคู่หนึ่งนะครับ โอเค ที่บังแดดมาด้วยสีเทานะครับ ก็ยังสวยใช้ได้ กระจกแต่งหน้ามี 2 ฝั่ง เพดานสวยกริบกริบนะครับ เยี่ยม นะครับ เจ้าของเดิมทำอะไรไป เดี๋ยวให้ดู นะครับ เขาก็จะ เพิ่งเข้า ฮอนด้า ไป เมื่อไหร่ เมื่อมีนานี่เอง เช็คระยะ 70,000 ไปแล้ว ครบอีกที 81,000 นะครับ เดี๋ยวเอาไม่เป็นไรก่อนออกรถเดี๋ยวเอาเข้า ฮอนด้า ใกล้ๆร้านเราให้นะครับดูว่าอะไรที่เขาทำไปแล้วก็ไปตามนี้นะ แฟ้มมามีให้ครบเลยนะ คู่มือ อ่ะ CRV มีให้สมุดวารันตีเช็คระยะมีให้อ่ะมา คันนี้ผู้ชายขับนะมือแรกมือเดียวนะขออนุญาตสงวนนามออกรถสิงหาคม 2019 นะครับเป็นตัวเริ่มต้นฮะตัว S 2.4S Platinum White Pearl ขาวมุกแบบ Platinum เลยพระราม 3 Honda Group เลขตัวถัง MRHRW P ลงท้ายด้วย P102941 เครื่องยนต์ K24V53307872 นะครับ ไมล์ปัจจุบัน 73,000 โล เรื่องการดูแลทำได้ดีนะครับตรงหมด71,000เดือนมีนานี่ตรงกับใบนี้เลย นะครับ อะไรเขาทำไปแล้วก็ไปตามนี้เลยนะครับ เดี๋ยวอย่างน้อยก็เปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้นะแต่ถ้าน้ำมันเกียร์เขาเพิ่งทำมาก็ไปตามนี้เลยถ้าน้ำมันเกียร์เขายังไม่เคยถ่ายก็จะถ่ายให้นะครับ อ่ะสำเนารถกันหน่อยโมเดลผลิตปี 2019 นะครับจดทะเบียนตุลา 2019 ป้ายกรุงเทพมือแรกมือเดียวนะครับได้เลขสวยด้วย 820 สีขาวเดิมโรงงานเลขตัวถัง MRHRW ลงท้ายด้วย P102941 เครื่องยนต์ K24V53307872 เบนซิน 2.4 ลิตร 4 สูบ 173 แรงม้าไปลองขับกันเลยวันนี้มีลูกค้ามาเยี่ยมเรา ค่อนข้างแน่นเลยนะเพราะฉะนั้นวงเลี้ยวคงจะ test ไม่ได้ test แค่เรื่องเครื่องยนต์ช่วงล่างนิดหน่อยละกันนะครับถอยไปก่อน มีกล้องหลังให้นะครับพร้อมเส้นกะระยะ พวงมาลัยถือว่าใช้ได้โอเคเลยเพราะว่าไม่หนักนะครับแล้วก็ไม่ได้เบาจนเกินไป แน่นๆ firm ๆกระชับจับแล้วมั่นใจเหมาะสำหรับขับทางไกลนะครับ อ่ะ 2.4 มันเหลืออยู่แล้วล่ะเครื่องบล็อกเดียวกับ Accord เพราะฉะนั้นพุ่งแน่นอนฮะโอ้ออกตัวไปพุ่งมากๆช่วงล่างโอเคเลยเบรกก็ยังดีนะครับแอร์เย็นสบายเครื่องนิ่งเงียบเดินเรียบนะครับห้องโดยสารกว้างสะดวกสบาย ลองพอได้พอหอมปากหอมคอ <laughs> นี่รถเยอะอ่ะโอเคเดี๋ยวไปดูกันเลยฮะว่าจากร้าน 359,000 เนี่ย ใช้ไป 70,000 โลวันนี้เหลือเท่าไหร่ไป CRV นะฮะวันนี้เดินทางมาถึงเจนที่ 5 แล้วนะฮะคันนี้แม้ว่าจะเป็นตัวเริ่มต้นก็จริงแต่ได้สีขาวไมล์ 70,000 ได้รถบ้านมือแรกมือเดียวนะฮะคันนี้เลย 2019 Honda CRV เจนที่ 5 ฮะ 2.4S ขับ 2 ล้อใหม่ หมื่นเป็นตัวเริ่มต้นนะฮะรถใหม่ป้ายแดง 1,359,000 บาท รับประกันโครงสร้างไม่มีชนหนักไม่มีตัดต่อไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมเลขไมล์แท้ๆ 70,000 กิโลเมตรรับประกันซื้อคืนเต็มราคาเรื่องชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อน้ำท่วมไม่มีแน่นอนนะคันนี้มีแตะหน้ามาเบาๆนะครับมีพ่นฝากระโปรงมาแล้วก็แก้มขวาอย่างที่ได้เรียนไปนะครับได้รถบ้านมือแรกมือเดียวไมล์แค่ 70,000 ถือว่ายังเล่นได้เพราะวันนี้ราคาลงมาเยอะจริงๆครับปกติ Walk in ราคาหน้าร้านเราขาย 839,000 บาทพิเศษกันไปเลยครับสำหรับคนดูคลิปนี้ซื้อเงินสดก็ได้จัดไฟแนนซ์ก็ดีราคาพิเศษลดให้เลยเหลือเพียง 819,000 บาทโอ้โหใช้แค่ 70,000 โลนี่ราคาลงจากป้ายแดงไปได้เยอะมากๆเลยนะฮะเครดิตดีก็ฟรีดาวน์ออกรถ0 บาทได้เหมือนเดิมนะฮะราคานี้ยังมี warranty ให้อีกด้วยรับประกันเครื่องยนต์เกียร์กล่อง ECU และอะไหล่กว่า 179 รายการให้นานสูงสุด 1 ปีหรือ 20,000 กิโลเมตรพร้อมบริการช่วยเหลือฉุกเฉินฟรี 24 ชั่วโมงและเดี๋ยวก่อนออกรถนะครับผมจะเอารถเข้าศูนย์ ฮอนด้า เช็คระยะเปลี่ยนถ่ายของเหลวน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เปลี่ยนไส้กรองให้ฟรีน้ำมันเต็มถังให้ฟรีแบตเตอรี่เปลี่ยนลูกใหม่ให้ฟรีเติมลมยางไนโตรเจนให้ฟรีแถมกล้องหน้ารถความคมชัดระดับ Full HD ให้ฟรีทำความสะอาดและรมควันฆ่าเชื้อโรคก่อนส่งมอบเช่นเคยเรียกว่าเป็นรถ SUV ขวัญใจพ่อบ้านแม่บ้านนะครับใช้งานได้หลากหลายใช้ส่วนตัวใช้ท่องเที่ยวได้หมดเลยแล้วขับสนุกด้วยนะครับก็อย่าช้านะฮะคันนี้ราคากำลังน่ารักเลยรีบ add ไลน์มาได้เลยนะครับด้านล่าง ID Line @19sp ค้นหาแผนที่ของเราได้ง่ายๆเข้าไปที่ Google Map พิมพ์ 19 ศรีปกรณ์เราอยู่ถนนกัลปพฤกษ์เปิดบริการทุกวันถ้าต้องการเดินทางมาดูรถด้วยรถไฟฟ้า BTS ให้ลงที่สถานีวุฒากาศประตู 2 แล้วโทรหาทีมงานฝ่ายขายเดี๋ยวมีทีมงานไปรับไปส่งให้ถึงสถานีฟรี 19 ศรีปกรณ์รับซื้อรถทุกรุ่นทุกยี่ห้อให้ราคาสูงมีรถเก่ามาแลกเปลี่ยนรถใหม่ได้ง่ายๆติดไฟแนนซ์ก็ขายได้ปิดบัญชีให้รวดเร็วทันใจภายใน 1 นาที รถเด่นเย็นนี้คลิปหน้าจะถึงคิวของรถรุ่นไหนนั้นฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดสั่นกระดิ่งให้กับช่องของเราเนี่ยนะครับวันนี้นัด 19 ศิลปกรรถมือ2ที่คุณวางใจขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com.